โอเคนะครับอยู่ผมช่อง TU22 X2 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้พี่อยู่ในหน้าร้าน EXPIDONE อีกเช่นเคยนะครับน้องก็ ไม่ได้เข้ามาร้านเขาก็ประมาณ 2-3 วันแล้วเนาะไม่รู้กี่วันครับจำไม่ได้นะครับก็มาดูรหัสโค้ดกันหน่อยกันครับมาแวะเวียนร้านเขาหน่อยแล้วกันนะครับก็ไหนดูรหัสโค้ดดิโอ้ เขารีไปถึง07แล้วนะทุกคน <laughs> ผมไปอยู่ไหนมาวะนี่นะครับพี่ถึงที่นะครับสาเหตุที่พี่บอกให้น้องๆเข้ามาดูกันบ่อยๆครับก็นี่ครับดูดิครับเขารีไปถึง07แล้วครับน้องๆส่วนพี่นะเพิ่งเข้ามาทำ <laughs> นะครับก็ให้น้องๆครับเข้ามาดูกันบ่อยๆแล้วบางทีพี่ก็ไม่ได้เข้ามาดูแบบละเอียดอะไรขนาดนั้น บางทีพี่ก็ไปทำร้านนู้นร้านนี้ครับส่วนน้องๆคนไหนครับมีร้านไหนที่เขาแจกโค้ดนะครับให้แนะนำพี่มาได้เลยนะครับน้องๆโอเคมา ขออนุญาตใส่ ไม่ใช่ดิขออนุญาตคัดลอกโค้ดก่อนเลยแล้วกันนะครับขั้นแรกนะครับมา เข้าไปที่ให้น้องเข้าไปที่คำว่าเติมเงินนะครับน้องๆก็เข้าไปที่เติมเงินผ่าน item code นะครับ แล้วก็กรอกโค้ดได้เลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นตัวใหญ่ให้อีกรอบนึงนะครับมาดูกันว่าพี่ได้อะไรนะครับดูยอดเงินพี่มี0 บาทครับมา โอเคนะครับน้องๆพี่แลกโค้ดได้15 บาทอุ้ยเยอะอยู่นะนี่ นะครับ นี่มี15 บาทนะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมบ้างผมก็ไม่ได้เข้ามา 2-3 วันแล้วเขารีโค้ดถึง07แล้วพี่ไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้ <laughs> ดูดิ กดผล รับกด game pass อ๋อก็ยังมีรับกด game pass อยู่นะคนราคาก็ไม่รู้นะครับแรงหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับน้องๆก็ไม่เคยเติมสักทีนะครับ game pass เลยนะครับ ส่วนใหญ่พี่ฟาร์มเองทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่เคยใช้เลยครับรหัสพี่นะรหัสของพี่พี่ไม่เคยใช้เลยพวกนี้นะครับโอเคแล้วมีเหล็กอ่ะ มี ซื้อผล map เหรอ อ๋อก็มีผลทั่วไปนะครับทุกคนพี่ก็ไม่รู้นะราคามันแรงหรือไม่แรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนซื้อผลซื้ออะไรก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับน้องก็ไม่รู้นะราคาถูกหรือแพงนะไม่เคยซื้อนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันถูกกว่าในเกมหรือมันแพงกว่าในเกมอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆนะต้องขออภัยด้วยครับ นะครับมาดูดีกว่าวันนี้เราจะเอาอะไรนะครับน้อง เอ๊ะ แต่ก่อนมันมี ID 1 บาท ID 1 บาทไปไหนหรือว่าของพี่เป็นบั๊ก <laughs> มีเท่านี้ก็เล่นแค่นี้นะครับ ก็15 บาทนะครับน้องๆก็มันสามารถเล่นกล่องสุ่มไก่ตันงบน้อยได้นะครับแต่พี่เคยเล่นแล้วครับอันนี้ อันนี้ปัดทิ้งเลยแล้วกันนะครับกล่องสุ่มไก่ตันงบน้อยปัดทิ้งไปเลยไม่เอาวันนี้ไม่เล่น กล่องสุ่มไก่ตันเงินก็เคยเล่นแล้วนะครับน้องๆอันนี้ก็ปัดทิ้งไปเลย กล่องสุ่มไก่ตันดาบคู่ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับน้องๆกล่องสุ่มไก่ตันดาบคู่นะครับอันนี้น่าสนใจ น่าสนใจมากเลย กล่องสุ่มไก่ตันหมัด V2 นี่ปัดทิ้งมาเลย <laughs> กล่องสุ่มไก่ตันโมจิตื่นทำไมเขาไม่เอาของใหม่ๆมาลงบ้างวะเนาะทุกคนเนาะว่าไหม เอานี้ดีกว่าทุกคนวันนี้ครับเป็นกล่องสุ่มไก่ตันดาบคู่โอเด้งนะครับโอเคแล้วพี่ต้องขออนุญาตมีเท่าไหร่อ่ะมันเท่าไหร่ด่วน35 บาทพี่มีแล้ว15 บาทพี่ก็ต้องไปเติมเองอีก20 เครดิตนะครับน้องก็ส่วนใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับน้องๆให้น้องๆเข้าไปที่คำว่าหน้าเติมเงินนะครับแล้วก็เติมเงินผ่านซองของขวัญนะครับน้องๆนี่แล้วเขาก็มี วิธีการบอกอยู่นะครับว่าเติมยังไงนะครับน้องก็สามารถดูเอาเองได้นะครับ นะครับ น้องเข้าไปคงเจออยู่หรอกนะครับโอเคพี่ขออนุญาตไปเติมเงินสักครู่นะครับน้องโอเคครับไป โอเคนะครับตอนนี้พี่ได้เติมตังค์เพิ่มอีก20เครดิตเป็นที่เรียบร้อยครับหรือว่า20 บาทนั่นเองนะครับก็วันนี้จะมาเอา ไก่ตันดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะครับก็นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วหน้าเกมเป็นอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูพวกของต่างๆดีกว่าว่าจะคุ้มหรือเปล่าครับก่อนอื่นเลยครับขอซื้อกันเลยแล้วกันนะครับ มาก็อย่าลืมครับก็อัดวิดีโอตั้งแต่ เราซื้อจนเราเข้าเกมนะถ้าสมมุติว่าเราเข้าเกมไม่ได้คือถ้าเราไม่มีวิดีโอคือเขาจะไม่เคลมให้อะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคมาซื้อเลยดีกว่านะครับเกียรติรีรอละ ก็โอเคนะครับน้องพี่ได้รหัสเป็นเท่เรียบร้อยนะครับน้องส่วน แจกเลยดีไหมเหรอ ยังละกันนะครับน้องๆพี่ขอเป็นยอดไลค์ละกันครับเพราะว่าคลิปพี่แล้วพี่แจกให้ทั้ง2 ID นะครับคลิปนี้พี่ขอยอดไลค์ละกันพี่ขอสัก เอา35ไลค์ละกันครับตามราคาครับไลค์ละบาทนะครับน้องๆช่วยกันอยู่แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มาแจกให้ครับถ้าไลค์ถึงนะครับโอเคนะครับก็เรารู้แล้วครับว่าเกมเป็นอะไรครับเป็นไก่ตันดาบคู่เด้งครับ แต่เราก็ต้องไปดูของทีครับว่าเราจะได้ของคุ้มหรือเปล่าครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมเลยดีกว่าครับน้องๆโอเคครับไป
A few moments later.
โอเคนะครับน้องๆตอนนี้พี่อยู่ที่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยครับคือไม่ต้องลุ้นเลยแล้วกันนะครับก็คือเราซื้อตามที่สินค้าบอกครับว่าเป็นไก่ตันดาบคู่เด้งเนาะไม่รู้ว่าจะได้ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะทดลองให้ดูแล้วกันนะครับมา โอ้ได้จริงด้วยทุกคนได้จริงด้วยไก่ตันดาบคู่เด้งนี่เวลตันนะครับแล้วก็มีหมัดก๊อตตามที่เขาบอกเลยแล้วก็มีผลโมจินะครับ แล้วก็เป็นดาบคู่โอเด้งนะครับนี่ เฮ้ยแล้วตัวอะไรทำไมหัวแดงๆเนี่ยนะ <laughs> ตัวอะไรนี่ แล้วก็มีกีตาร์บุ๊กนะครับนี่ยิง ตื่นแค่ skill Z นะครับน้องๆโอเคแล้วก็มีเงิน11 ล้านนะครับน้องๆแล้วก็แฟตเมนต์อีก 11,000นะครับน้องๆแล้วก็ค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ ค่าหัว 2.3M โอเคครับคนไปจับจองกันได้ครับโอ้ก็ถือว่า ID โอเคอยู่นะครับก็ตามปกนะครับตรงปกอยู่นะครับ ID โอเค ก็มีดาบคู่ด้วยครับน้องแล้วก็มีเคียวแดงครับแล้วก็ดาบมีประมาณนี้ครับไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะแล้วก็มีกีตาร์บุ๊กนะครับแล้วก็หนังสเต็กเนี่ยทุกคน <laughs> นี่อ่ะให้เป็นไก่ตันเลยเอาโอเคโอเคครบเซตแล้วนะเป็นไก่ตันแล้ว <laughs> แล้วก็มีผ้าคลุมเนี่ยครับประมาณนี้นะครับน้อง เอ้ยได้ผลแดงมาหนึ่งแล้วทุกคนได้ผลช้างนะครับ โอเคเอ้ยโอเคอยู่เนี่ย ส่วนน้องๆคนไหนแลกโค้ดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่กันด้วยนะครับ ID นี้นะครับถ้าอยากให้พี่แจกนะพี่ขอแค่35ไลค์นะครับน้องก็อย่าลืม นะชวนกดไลค์ให้พี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาแจกให้นะครับโอเค แล้วมันคืออะไรเนี่ยไอหัวแดงๆเนี่ย <laughs> ถอดเสื้อให้ทุกคนมันคืออะไร <laughs> ผมจะรั่วเลย <laughs> โอเคนะครับน้องก็สินค้าตรงปกนะครับน้องก็โอเคพี่มาซื้อให้ดูแล้วนะครับน้องก็โอเคสินค้าตรงปกใช้ได้ใช้ได้นะครับก็เป็น ID พร้อมบวกเลยนะครับน้อง หาเคลียร์เอา ก็มีประมาณนี้ทุกคนก็มาซื้อให้ดูครับแล้วก็มาบอกว่าแจกโค้ดอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ID นี้นะครับถ้าอยากให้พี่แจกพี่ก็ขอแค่35ไลค์นะครับน้อง น้องๆดูเนี่ย แค่เอานิ้วจิ้มตรงไลค์เนี่ยมันไม่ยากหรอกครับน้องโอเคครับน้องแต่ถ้าได้ไลค์เกินนี้พี่ก็จะโอ้โหโคตรดีใจอ่ะยังเห็นว่าน้องๆรักพี่นะครับ โอเคครับน้องก็พี่มารีวิวแล้วก็มาบอกว่าแจกโค้ดนะครับส่วนน้องๆได้โค้ดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใช้โค้ดกันใต้คลิปนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับน้องก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วยนะครับเผื่อได้ ID ฟรีมาเล่นกันนะครับน้องโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้อง ขอตัวลาก่อนนะครับน้องก็มีประมาณนี้ครับก็มารีวิวรหัสไก่ตันดาบคู่เด้งให้น้องๆดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยครับน้องถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆครับก็ช่วยกดกระดิ่งนะครับน้อง กดกระดิ่งเนี่ยมาแจ้งเตือนอยู่แล้วครับน้องถ้ามันไม่แจ้งเตือนก็เลิกติดตามแล้วก็ติดตามใหม่นะครับน้องมันไม่ยากหรอกครับ <laughs> โอเคครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาก่อนนะครับน้องก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้มันถึง35ไลค์นะครับน้องเดี๋ยวมาแจกให้นะครับโอเคไปละบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปแล้ว เอาดาบฟันไปทิ้งนี่